เอาละครับต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะผมเราก็มาอยู่ในเกม Minecraft อ่า Pocket Edition นะครับผม ศูนย์จุดสิบหกจุดศูนย์ นะครับ ก็ โอเคนะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะ มาเล่นเป็นเล่นไปตามปกติของเรานั่นแหละนะครับผม แต่วันนี้ผมมาแจกซีดด้วยนะครับผม เพราะว่ามีคนถามมาเยอะมากนะครับ <laughs> นะครับผม กับการที่ผมแจกแมปอะไรผม ก็คือ ท่านโหลดแมปแล้วก็เอาไว้เปิดดูก็ได้นะครับ ไม่ต้องจำเป็นต้องถามผมก็ได้นะเออนะ แต่บางคนอาจจะขี้เกียจโหลดแมปโหลดโหลดแมปผมไปเล่นนะประมาณนี้นะครับผม ผมก็เลยมาแจกมาแล้ว โอเคนะครับผม แมปผมก็คือ ขีดห้าหกศูนย์สองสี่ห้าเก้าแปดห้านะครับผม อ่ะ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขีดห้าหกศูนย์สองสี่ห้าเก้าแปดห้านะครับผม โอเคนะครับผม แจกแล้วนะครับ โอเค เราไปเล่นตามปกติของเรานะครับผม นะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ <laughs> ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนนะครับ ผมเพิ่งไปเล่นมา โอเค ก็หลังจากคลิปที่แล้วนะครับผม อ่า แล้วก็เดี๋ยวขอปรับเงินตะกร้าอะไรสักครู่หนึ่งนะครับผม เออ ลืมบอกนะครับ อันนี้ก็เป็นผมเพิ่งทำเสร็จไปนะครับผม ก็คือทำกระจกไว้ด้วยนะครับ นะ เพราะว่าคือถ้าผมไม่ทำกระจกไว้ด้วย ก็ อ่า กลัวว่า มันดูไม่สวยนะครับ โอเคผม ผม ดูไม่สวยนะครับ พวกนี้ผมก็ ปรับแต่งไว้นะครับ ทีละนิดทีละหน่อยนะครับผม นะ อันนี้ก็เป็นทางเดินนะครับ ผมยังไม่มีเวลาย้ายกล่องไม้ไปนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจนะครับ พวกนี้ทำ พวกนี้นะครับ รอ รอให้หญ้าเขียวขึ้น โอเคนะครับผม นี่เป็นทางลงเหมืองของเรานะครับผม เหมือนกับมันลงที่ไหนก็ไม่รู้นะครับผม เออ นะ โอเค นี่ก็เป็นทางลงเหมือง อ่า แบบ มาที่บ้านเรานะฮะ เออ เนี่ย เนี่ยผมก็บอก ผมก็คิดว่าผมจะทำสะพานแล้วกันนะผม เป็นสะพานอะไรเหรอ เป็นสะพานอัตโนมัตินะครับ ที่ผมไปดู อ่า บีไอกี้ อะไร ใช่เลย บี บีไอกี้เกมเมอร์นะฮะ ประมาณนั้นนะผม นะ ก็ไม่ค่อยรู้จักชื่อเขาหรอกนะครับผม ก็ไปค้นหาดูนะครับ ไม่ยากนะครับ <laughs> ก็คือต้องวางเสาก่อนนะครับ อย่างแรกเลยเราต้องวางเสานะครับ วางเสานั้นนะครับ อันนี้เป็นสองบล็อก อันนี้เป็นบล็อกที่สาม โอเค วาง วางบล็อกตรงนี้นะผม ใช่ป่าววะ เออ อันนี้มันใส่ใยแมงมุม อันนี้มันใส่ลูกหิน อันนี้เป็นใส่หิน อันนี้ใส่ โอเคนะครับ วางตรงนี้นะผม นะ โอเค เอาวางเสาลงไปแล้วครับ เราใช้เสาไหนดี อืม ใช้เสานี้ดิ ทำไมไม้เราเอาไม้ไม่พออีก อืม ชิบหายแล้วไง กูก็ไม่เช็คด้วย อ่ะ เอา สาม สาม สาวนะครับผม อืม นับมานะครับผม หนึ่ง สอง ตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้นะครับ หมดนะครับ ต้องกลับไปบ้านนะครับผม ไม่ได้กลับไปบ้านไปที่กล่องไม้ตรง ตรงที่เรามานะครับผม โอเค อืม โอเค บล็อกนี้ บล็อก บล็อกนี้ฮะ โอเค บล็อกนี้นะครับผม อ่า วางขึ้นไปครับ อีกสองบล็อก โอเคยัง หรือว่านี่มันสูงเกินไปวะ สูงเกินไปมั้ง เอา เอา เนี่ยครับ เออ หลังจากนั้นนะครับผม ก็ หลังจากนั้นนะครับผม <laughs> ก็อะไรวะ ก็ไม่รู้ดิ นะครับ วางไม้นะผม ผมรู้แค่วางไม้แหละ ผมสร้างมั่วเนี่ย สร้างไม่เป็นด้วยนะ สร้างยังไงกูก็ไม่รู้เนี่ย วางออกมา เอาขึ้นไม่ได้ ชิบหาย ไอชิบหาย เออ เอ้ย โอเคนะครับ ไปแก้แล้วกัน แต่เราก็ต้องวางบล็อกหินไปนะครับ โอเค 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 เฮ้ย เสียงเบา ลืมนะครับ ลืมไมค์ ไมค์ตก ไมค์หูฟังหล่นนะฮะ ลืม ให้ระวัง ไอ้นี่ไปนะครับ ใช่ปะวะ มันจะใช่เหรอ ใช่ครับ วางนี่ไปครับ หรือว่ากูทำผิดแล้ว ทำผิดตั้งแต่แรกแล้วเปล่าวะ โอ้โห แม่ง มันก็มาแบบนี้ทุกที ของกูหายไปไหนหมด มาเน่ มาเน่ เอาคืนน้ำไม่ได้ ชิปไว้นี่หว่า โอเค ต้องตกไปในน้ำ แล้วก็พยายามเอา โอ้ย ทำไมมันยุ่งยากอะไร ทำ ทำไม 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 โอ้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 ยใจเย็นใจเย็น วางว่าเราจะเอาบล็อกไม้บล็อกอะไรใส่นะครับ ก็ตามใจนะครับผม นะ เราจะเอาอะไรเป็น อืม อะไรอะดี คือเราจะเอาอะไรเป็น เราจะเอาอะไรทำเป็นประตูนะครับผม นี่ ประมาณนี้ อ่ะ อืม มึงก็อย่าผิดพลาดดิวะ กูไม่ได้เอาขวานมาด้วยนะเว้ย อ่า โอเค ใจเย็นครับ เราใจเย็น นะ บอกกับตัวเองนะครับว่าเราต้องใจเย็นนะครับ คือชอบใจร้อนนะครับ เป็นประจำ เพราะว่ามัน <coughs> นะครับ มัน ผมอัดเกมก็มาดึกด้วยนะผม ตกดึกด้วย อันนี้ก็ใส่ ไม่ได้ใส่ ชิบหายนะฮะ โอเค โอ้โห มึงจะตกทำไม อืม โอเค ผมก็วางมั่วได้ แล้วก็กดยังไงวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ แล้ว แล้วจะให้กูวางยังไง อ้าว ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งเว้ย แล้วมึงจะให้กูวางใยแมงมุมยังไง คือผมลืมดูนะครับว่าเขาวางกันยังไงวะ อ่ะอ่ะอ่ะอ๋อ วางแบบนี้ วางแบบนี้ เอ้ยเอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเคนะครับผม นะ กว่าจะได้หนึ่งเส้นแม่งไอ้เหี้ยโคตรยากลำบาก เออ หลังจากนั้นก็วางมาเรื่อยๆเนี่ยครับ มันก็จะเป็นวงจรแบบนี้เลยฮะ โอเค โอเค หมดแล้วฮะ โอ้โห แม่งโคตรแหลกครับ ดูนะ ผมจะเดินให้ดู ตรงนี้ก็ต้องวางสแลบนะครับ มันถึงจะสวย อืม ประมาณนี้แล้วก็เดินไป ไอ้เหี้ยตกนะ มันยังไม่เสร็จ เออ มันยังไม่เสร็จนะครับ เราก็รีบเดิน อืม ต้องไปเอา อ่า ใยแมงมุมมานะครับผม โอ้โห แม่งโคตรแหลก กูกลับมาบ้านทีไรแหลกทุก แต่ก็ช่างมันเถอะ เราเป็นสะพานที่แบบมีวงจรนะครับ เป็นสะพานวงจรแล้วก็ประมาณนี้แหละ มันอาจจะดูแบบไม่สวยนะครับ อืม เนี่ย โคตรเจ๋งฮะ <laughs> เป็นสะพานโคตรเจ๋งนะครับ ถ้าจะวิ่งผ่านสะพานโอ้ยฉันมาแล้ว ตกน้ำนะครับ เพราะว่าผมทำไม่เสร็จ เออ ขึ้นไม่ได้นะครับ ขึ้นไม่ได้นะครับ ชิบหายแล้วไง นะครับ พากูชิบหายแล้ว กูไม่ขุดละ กูไว้แบบนั้นแหละ เออ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ โอ้ย โอเคนะครับผม หลังจากนั้นเราก็แค่เอาไม้ อ่า เขาเรียกไม้รั้วนี่แหละ เออนะ เอารั้วเนี่ยปิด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  แล้วเราก็จะปาดพายนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับ อ่า สะพานอัตโนมัติของเราก็เรียบร้อยเป็น อ่า นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบายนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม บาย